โอเคครับอาณาเขตตานี้นะ The Unexpected นะครับ ทุกครั้งที่ซื้อการ์ดครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสุ่มได้การ์ดใบหนึ่งนะครับมีโอกาสได้การ์ดทองด้วยนะใบนี้อุ้ยตอนนี้ Troll Warlord น่าเล่นนะอยากเล่น Troll Warlord จังเลยอ่ะเมื่อไหร่ Troll Warlord จะมาผมไม่ได้แบนมันใช่ไหม Troll Warlord เนี่ยเนี่ยผมไม่ได้ล็อกมันไว้นะเว้ย Troll Warlord อ่ะ อุ้ยนี่ไงมาแล้ว Troll Warlord yes โอ้ได้เล่นสักทีมาดิกว่าจะมาครับ Troll Warlord โอ้ย โอเคมาเดี๋ยวเราเอาทีวินไหวไหมเฮ้ยผมว่าผมไหวนะเอาทีวินมาเลยครับ แล้วก็ สุ่มสักหน่อยโอเคได้ตีพิษมาพอดีเยี่ยมครับประมาณนี้พอโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill Troll Warlord กันหน่อยแล้วกันนะ Troll Warlord เนี่ยมันจะมี stance สองอันนะครับก็คือเป็น stance เอ่อน้ำแข็งกับ stance ไฟนะฮะซึ่ง stance น้ำแข็งเนี่ยมันก็จะตีแล้วก็แปะ frost นะครับตอนต้นเกมนะส่วนไฟเนี่ยก็ตีแล้วได้ไฟนะครับส่วน passive เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยนะคือตีแปะ frost ประมาณนี้นะ ส่วน ulti เนี่ยก็คือทำ damage แล้วก็แปะ frost นะครับถ้าเป็นของไฟเนี่ยก็คือแค่เป็นธาตุตรงข้ามนะเป็นไฟเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ talent ที่ผมจะอัพตานี้นะผมจะอัพเป็นอ่าซ้ายหมดนะครับทุกคนผมจะเล่นเป็นฝั่งไฟนะตาที่ Troll Warlord มีตีกับไฟเนี่ยมันจะ เอาไว้แก้หลบหลีกอะไรประมาณนี้นะครับคือ passive ของมันนะมันจะเป็นตีเป็น เอช พี ร้อนนะครับมันก็เลย จะค่อนข้างแก้หลบหลีกได้ระดับหนึ่งนะ ก็คือผมจะซื้อตีไฟคีนะครับประมาณนี้เนาะตีคีไฟผมหาตัวนี้มานานมากนะครับผมอยากเล่นมากเลยนะ เอ่อ ผมก็จะซื้อตีมาก่อนนะอันนี้ สุ่มไป โอ้โหไม่เจอของดีเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ใช้เงินหมดเลยเจอ ไปเจอการ์ดตีเลยนี่ครับมาเจอ Life Stealer เอ้ย เอส เอฟ เอส เอฟ ไม่ใช่ Life Stealer ฟรีนะฮะเนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะตีแปะ frost ไปแบบนี้นะแล้วมันก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่มันจะแบบว่าดังปักนะครับก็คือมันจะเป็นเอ่อ passive ของมันนะ ประมาณนี้ครับ ถือว่าค่อนข้างเก่งต้นเกมนะ Troll Warlord นะครับ เอ่อ membership card river river ไม่ค่อย ถ้าเราชนะแต่ผมอยากได้เงินมากกว่าเว้ย เอ้ยไม่ดีเลยอะเอา supply gift box มาก็ได้สุ่มได้ skill ไปเลย กี่ใบ ห้าใบ <laughs> แล้วเกลือทุกใบ โอ้ my god โอเคอันนี้มาครับตี เฮ้ยผมคงต้องเก็บเงินแล้วแหละ อ่าอัพ talent อันนี้มาครับทำให้ passive เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็น stance ไฟตอนที่เรามี talent เวลสิบฝั่งซ้ายนะทุกคนแต่ว่าตอนต้นเกมเนี่ยมี Frost มันเก่งกว่านะฮะอย่างมัน slow damage ด้วยแล้วก็ slow mana เขาด้วยนะทำให้เขาแบบสู้เราไม่ค่อยได้นะฮะต้นเกม โอเคมาของต้นเกมเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะฮะ ดวงค่อนข้างจะแย่นะครับตอนนี้ก็ขอให้เพชรมันดีแล้วกันนะมาครับเราทำ quest เสร็จแล้วมาดูกัน ได้ตีไหม Fury Combat อันนี้คือถ้าได้ไฟ เราจะได้เงินใช่ปะเอออันนี้คือถ้าเกิดเราได้ไฟเยอะเราจะได้เงินเนี่ยครับฉาดทำอะไรได้วะอ๋อเฮ้ยผมว่าผมลองเอาฉาดมาดีกว่าครับทุกคน เอาฉาดมาเลยแล้วก็ ปรับเป็น ปรับเป็นไฟดีกว่าครับ มาเดี๋ยวลองดูนะ คืออันเนี้ยฉากมันบอกว่าถ้าเกิด Fervor stack เต็มนะ เวลาเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ แล้วมันจะมี stack อยู่นะ ถ้าเกิด stack เต็มเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเป็นไฟนะครับ เราจะได้ไฟถาวรนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เนี่ย stack เต็มยัง อ่าเนี่ยเต็มแล้ว เราได้ไฟถาวรมาร้อยหนึ่งโอ้โห โอเค ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ อันนี้ทำให้เราตีไวขึ้นเยอะอยู่ อ่า ผมต้อง refresh นิดนึงแล้วกันนะโหคือแบบของไม่ดีเลยเนี่ย ดูดิ ไม่มีของตีเลยครับ โอเค เปลี่ยนตีมา ตีถ้าเกิด cri ได้ damage เพิ่มเยี่ยมครับ โอเค อ้าวทำไมมันแปะ Frost ปะเนี่ย อ๋อ มันได้ทั้งคู่เลยนี่หว่าทุกคน มันได้ทั้งคู่เลย ไม่จำเป็นว่าเราต้อง เอ่อ เป็นไฟนะครับ คือมันได้ทั้งคู่เลยนะครับ ผมเข้าใจผิดเมื่อกี้ เอ่อ Sign of Arcanist ครับ บวกหก Attack Damage แล้วก็ถ้าเกิดเลือดหายเนี่ยจะ ตีไวขึ้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับเป็น Frost เหมือนเดิมแล้วกันนะ <laughs> คือ ผมนึกว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นไฟมันถึงจะได้ Fury ถาวรนะครับ ไม่ โอเค แล้วก็อันนี้มาตี อุ้ย ได้ตี mana มาด้วยครับ Arcane Blade โอเค แล้วก็หาต่อ ของตีครับ ตี mana มา ตีหลบ ไม่อยากได้เลย แต่ก็ เอามาแล้วกัน <laughs> โอเค อุ้ย ตีไฟเนี่ยแหละ อันนี้เราอยากได้ครับ ตีไฟ ซื้อมาเลยดีกว่าครับ เย่มาครับ มาเจอสเปกเตอร์ ฮะ สเปกเตอร์สายตีอ่ะเนี่ย วัด แล้วของที่ต้องชนะมาด้วยนะ เนี่ยครับ พอเราตีครบสิบครั้งป่ะ เออเนี่ย พอสิบครั้งเห็นป่ะ เราได้ไฟแล้วก็แปะ Fury ถาวรให้เขาแป๊บหนึ่งด้วยนะ คือแบบโคตรดีนะฮะเนี่ย แต่ผมว่าถ้าเกิดซื้อเองอาจจะไม่คุ้มนะ <laughs> ถ้าเราได้มาแบบ ถ้าเราได้มาแบบเมื่อกี้อาจจะคุ้มกว่านะครับ ซื้อเองอาจจะเฉยๆ refresh อ่า ตีไฟ คีได้ไฟ ตี mana คี regen มาครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน สกายราด เราก็สบาย สบายสบายครับ ตีรัว นี่พอตีติด Frost ปุ๊บ คือ mana เขาไม่ค่อยขึ้นไปแป๊บหนึ่งเลยนะ เฟด อ่ะผมเอาเฟดมาเลยดีกว่า เพราะว่ายัดเงินมาเลยครับวันนี้ มา แล้วก็ต้องสุ่มร้อยแทนแล้ว อ่า ไฟ คีเอามาครับ อู้ สุ่มร้อยได้โมเมนต์คอเลตการ์ดม่วงนะ อันนี้ ตีส่วนนะฮะ ตี mana โอเค อู้ได้การ์ดม่วงสองอันอันนี้เพิ่ม damage ตีสวน ตี regen ครับ แล้วก็การคีมาใบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อัพ talent เวลสิบฝั่งซ้ายมาครับ อันนี้ยิ่งถ้าเกิดเรามีไฟเยอะเนี่ย มันจะยิ่งติดแรงนะ โอเค เรามี talent เวลสิบแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยน stance มาเป็นไฟเลยนะ มาเจอ เอ เอ ครับ สาย ulti ด้วยนะ อันนี้ เดี๋ยวมาลองดูครับ เดี๋ยวผมตีเป็นไฟนะ พอตีไฟแล้วเนี่ยมัน โอ้โห เนี่ยเห็นไหมตีไวจัดนะครับ แล้วแรงโคตร โอเค ร้อยไป อันนี้ไม่เอาละ ไม่คุ้มเลยครับ ตะข่ายเอา โอเคของแก้หลบหลีกครับ มีใครเล่นหลบหลีกบ้างเนี่ยตอนนี้ สเปกเตอร์ นะครับ อาจจะมีโอมิไนท์ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะบูทวิงอ่า ยังไม่ได้ซื้ออะไร ก็ชิวๆไปครับอันนี้ ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย อืม ตีมานา เอาตีมานาเต็มเลยแล้วกัน แล้วก็ตีพิษไม่ต้องแล้ว เอาตะข่ายมาครับ สุ่มร้อยไป ออมเบรโจมตี โอเคโหจริงๆ ตอนนี้ผมก็อยากได้เลเวลสิบห้าแล้วเหมือนกันนะ คือตัวเราจะเก่งสุดตอนเลเวลสิบห้าเนี่ยครับ เพราะว่าไอ้ stance ไฟเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนมีตี เหมือนมีการ์ดทอง Relentless Strike นะฮะ ซึ่งจะมีโอกาส สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ นะครับ คือแบบเหมือนได้การ์ดทองฟรีเลยถ้าเราเลเวลสิบห้านะครับ เออ ไม่ค่อยอยากได้ อันนี้ไม่ไม่มีของตีเลยนะ โอเค อันนี้บวก attack speed ครับ อุ้ยหรือว่าเราเอาไฟมาดีวะ เออผมว่าเราอันนี้มาน่าจะคุ้มกว่านะ อันเนี้ย เอ้า ซื้อ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อ่า to win ผมเจอใครวะ ขอดูก่อนนะ วิ่ง อ่า เสี่ยงไปครับ ผมเอา consume พันหกมาแล้วกันนะ อันนี้ แล้วก็ซื้อไป Fervor สวย แล้วก็ตะข่ายมา เวลสิบห้าแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เหมือนเราได้การ์ดทองเอ่อ Relentless Strike มานะ มันจะมีโอกาสที่เราจะตีเบิ้ลนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ทับกับการ์ดทองนะทุกคน ถ้าเกิดเราได้การ์ดทองมาอีกเนี่ย มันก็เบิ้ลขึ้นไปอีกนะ คือแบบรัวมากนะครับผมบอกเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะสู้ Shadow Fiend ได้เปล่า แต่ที่ผมไม่เอาวินมา มันเสี่ยงมากนะ Shadow Fiend มัน มันก็เก่งอะนะเลเวลสิบห้าแล้ว ผมว่าน่าจะไหวปะ แต่ดูดิเห็นปะ ตีเบิ้ลเนี่ยครับ โคตรแรงอะ Magic Deviation ไม่เอาอ่ะ ผมเอาไฟมาดีกว่าครับ แล้วก็สุ่มร้อยไป อ่าผมเป็นนคเรตเต็มครับ เยี่ยม อันนี้มันจะ cooldown แค่ ศูนย์จุดหก วิละ ของดีนะครับ มามาเจอ โอ้ย คนนี้ยังไม่ได้ซื้ออีกเหรอเนี่ย โอมิไนท์โอ้โหเขา no buy bonus มาเขาได้เท่าไหร่อะเนี่ย <laughs> ยังไม่ซื้อเลยนะราวนี้ oh my god ไอหมอนี่มันเอาจริงว่ะ เราใช้คุ้มๆเลยนะ no buy bonus นะครับ เซกิฟ อ่ะผมเอาเซกิฟมาดีกว่าครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวลงไฟนะ นี่ครับ ลงไฟเลยเผื่อได้การ์ดม่วงบ้าง นี่ได้การ์ดม่วงมาใบหนึ่งครับ Inner Fire นี่แหละ อันนี้ที่ผมอยากได้นะ มันจะทำให้เรามี Fury ถาวรนะครับทำให้เราไวนะ สุ่มร้อยใบ โอเค อัตราคลีเอามาครับ ร้อยอีก โอเค เพิ่มพลังโจมตีเอามา Goblin Treasure อู้ Disperser ครับทุกคน อันนี้ของดีจัด มันจะรีของ tier สองครับ เป็น Disperser นะ เอามาเลยครับ อันเนี้ยบวก สามสิบ attack speed แล้วก็มันเป็นของ tier สี่นะ การโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะลด mana ศัตรู แปด หน่วยนะครับทุกคน แล้วก็ cooldown แค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง วินะ แล้วก็ลบ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม วิด้วยนะ อันนี้คือบอกเลยนะว่าตี mana เขาแทบไม่ขึ้นนะครับ ลองดูนะ คือมันเป็นของ tier สี่เนี่ยครับ คือโกงมาก ไอพวกตัวที่ต้องใช้ mana เนี่ยเจอผมนี่หนาวอ่ะบอกเลย นี่ครับดูเห็นไหม mana ไม่ขึ้นเลยอะ <laughs> โคตรโหด ตีโคตรไวครับ อ่า Fervor มาตีไวขึ้นมาอีก สวย อ่ะตี Frost มาหน่อยแล้วกัน อัพเวลนะฮะ โอเค Rate of Revenge ครับ อันนี้ถ้าเราโดน damage เราจะได้ stack ไฟนะ เอามาเลยครับ อ่าอัตราคีมาด้วย เยี่ยม ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ต่อไปเราก็หาการ์ดทองสายตีเลยครับ ถ้าได้มาเนี่ยก็สบายเลยนะ เนี่ยมันจะ Spectre นี่สายหลบใช่ไหมเรียบร้อย <laughs> คือตีโคตรไวอะทุกคนเนี่ยเขาหลบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราตีแป๊บเดียวหายครับเนี่ยแหละ Troll Warlord โอเคตะข่ายมาด้วยเยี่ยม อ่าเราคลิปนี้เราอยากได้ Monkey King Bar นะทุกคน ถ้ามี Monkey King Bar นี่คือแบบว่าโคตรดีนะ หรือไม่ก็เป็นของตีไฟก็ได้นะทำให้เราตีไฟเยอะๆอะไรเงี้ยก็ได้ครับ นี่ Monkey King Bar ครับ เราจะได้ตีพวกหลบหลีกได้นะ เอามาเลยครับ ตีไวด้วยอันนี้ ตีแรงนะครับโอ้ของของเราแบบโคตรดีอะฟูจะจัด เดี๋ยวมาเลย เพิ่ม damage โอ้สุ่มร้อยได้ Fervor มาอีกนะโอเคครับของม่วงเราเต็มแล้วเหลือแค่การ์ดทองครับตอนนี้ตะข่ายก็เต็มแล้วครับ โอ้โห แน่นๆบอกเลยตอนเนี้ย Troll Warlord ครับ ขาดแค่การ์ดทองอย่างเดียวแล้วจริงๆเนี่ยมาเจอสกายราดสาย legend ผมว่าผมตีแป๊บเดียวหายอ่ะ ดูดิดู <laughs> ตีแป๊บเดียวหายไปเลยครับ นี่ยังไม่มีนี่เนี่ย นี่ยังไม่มีการ์ดทองอะเนี่ย เย้ refresh สุ่มร้อยสุ่มร้อยอ่ามอร์ติเมอร์คิดกับไฟเอามาครับ ตัวเรามันต้องใช้ไฟเยอะอยู่แล้วครับ เจอเอเอสาย ulti ครับ ตีไปตีไปอุ้ยเขาเหมือนมีแวร์เบดเยอะอยู่เนี่ย โอเค แต่ว่ายังได้อยู่ครับ เหมือนจะมีแวร์เบดเยอะอยู่นะ เพราะว่าผมตีพลาดบ่อยมากนะครับมอร์ติเมอร์คิสมา refresh สักทีหนึ่งยังไม่เจอการ์ดทองเลยว่ะโอ้นี่ไง yes มาแล้ว โอเค <laughs> ผมตายตาหลับแล้วครับวันเนี้ย มาเนี่ยแหละ เราเป็นร่างทอง Troll Warlord แล้วผมบอกเลยนะ คือแบบเราตีเบิ้ลรัวๆอันเนี้ยเดี๋ยวมาเจอคุณวิงอุ้ยสายหลบอ่ะอันเนี้ยสายหลบจริงๆจังครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเราสู้ไหวเปล่านะ อุ้ยเขามีแช่ว่ะ ตีไปครับโอ้ยโอ้โหตีไม่ได้ <laughs> แย่แล้ว โอ้โห แล้วเพิ่งได้การ์ดทองมาก็อวดซะอย่างดิบดี โอ้ยโอเคคิวตัวเกตมาคือผมโดนแช่แม่งเอ้ยมันมีแช่ครับไอ้นี่ ไอ้หมอนี่ใครก็ได้ฆ่ามันทีฮูดวิงเนี่ยอยู่ไหนวะนี่ครับไอ้คนเนี้ยโอ้โห ดวงมันดีจัดอ่ะมาเจอคนนี้ผมว่าคนอื่นสบายเว้ยสาย ulti นี่ผมเขาจะได้ ulti เหรอ เนี่ยดูดิ สาย ulti นี่คือผมสบายบอกเลยอุ้ยฮูดวิงแพ้ใครอ่ะฮูดวิงแพ้สเปกเตอร์ แย่แล้วถ้าผมไปฆ่าสเปกเตอร์ทำไงวะเนี่ย โอ้ลาโรชานผมคงไม่ได้เลือกอะไรนะทุกคนผมเลือดเหลือเยอะสุดนะครับ ผมไม่ได้เลือกอะไรง่ายๆอ่ะดูดิ <laughs> ตีไวมาก holy shit ตีโคตรไวครับ อ่า เราเราคงไม่เหลืออะไรแล้วนะจริงๆตะข่ายเราเต็มแล้วมีอะไรที่เรากันได้บ้างวะกัน Frost เรามียัง อ่ากัน Frost เราอาจจะต้องเอามาหน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนนี่แรงไป โอ้โห งั้นก็เอาอัตราคีมาแล้วกัน ไม่เหลืออะไรให้เราเลยครับ อ๋อโอเค Inner Fire มาเยี่ยม โอ้ Inner Fire มากัน Frost มาเยี่ยมครับ อ่า เจนมาหน่อยแล้วกันนี่ เอ๊ะมาเจอสเปกเตอร์หู damage สิบ oh my god ดูดิว่าผมสู้ไหวเปล่า โอเค <laughs> นี่ขนาดผมโอ้โห Monkey King Bar ตะข่ายเต็มอีกตีไม่โดนเลยเหรอ ฮะ เอาดี ขนาดนั้นเลยเหรอสเปกเตอร์ oh my god อะไรวะน่ะเออกันขี้มา โอเค โอ้ผมอึ้งเลยว่ะแล้วใครจะฆ่าสเปกเตอร์ได้วะเนี่ยอย่างเงี้ย คือทุกคนแพ้ผมหมดเลยอ่ะ ก็มีแต่ฮูดวิงที่ฆ่าสเปกเตอร์ได้แล้วแล้วใครจะฆ่าฮูดวิงวะเพราะไม่มีเนี่ยผมก็แพ้ฮูดวิงแพ้หลบงงอ่ะแบบหูของผมแก้ขนาดนี้แล้วตีไม่โดนอีก ดูดิ โอ้ยตัวหลอด ไม่เก่งกับวะเนี่ยโอเคอันนี้มาการ์ดทองมาครับทำให้เราที่เรามีไฟเยอะเนี่ยเราเรายิ่งมี damage อะไรนะ เรายิ่งมีต้านเวทเยอะนะครับประมาณนี้ได้ตีเดียวจริง <laughs> ผมงงมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยดูถ้าได้ตีนะเนี่ย ปึ๊บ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 เนี่ยมันแรงนะเว้ยโอเคอย่างน้อยผมก็แรงไม่ลดแล้ววะโทรหลอด <laughs> โอเคตีดิเจนมาใช้เงินหมดเลยดีกว่าปะ กันนี่ มานาบาร์ ปีเตอร์แบดไป ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะตอนเนี้ยโอ้โหเจอสเปกเตอร์อีกแล้ว ผมว่าผมอาจจะได้ที่สองที่สามนะ หุยหุยอะไรอะเอ้า เอ้า <laughs> อะไรวะแล้วทำไมจู่ๆมันตายวะ เอองงไหมอันนี้งงไหม <laughs> แต่ว่าฮูดวิ่งผมน่าจะสู้ไม่ได้นะมันมันมีแช่ด้วยอะดิ เนี่ยโอ้โหอะไรวะ เจ็ดสิบหก เนี่ยอันนี้มาดิ ไม่ไหวแล้ววะเรียบร้อยอ่ะผมว่า ผมโดนอะไรโดนพิษงงว่ะ โอ้แพ้เพราะแช่อันเดียวเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้ยแพ้เพราะแช่อันเดียวเลยอ่ะโอ้โหแล้วผมตี Specter หายไปเลยครับเมื่อกี้ โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะเนี่ย Hoodwink เนี่ยไม่ตัวแบบ อยากต่อยจอมากเลยว่ะไอเนี้ยไอตัวเนี้ยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Troll Warlord นะ